สวัสดีครับผมเด็กแค่ภาคสะกอนนะคุณเล็กที่สามมอนดีครับสองวันนี้ผมจะมาท่องตารางธาตุกลุ่มเอทั้งหมดแบบมีเทคนิคนะครับ H H o 1ูหนึ่งสิงโต N.A. น้องเคไก่ R.B. กระต่าย C.S. เัว F r าปลาวงเป็นสิงโตน้องไก่กระต่ายวัวปลาหมูสอง B E เบอร์ M G มังโก C A โคคอนัต S R สตรอเบอรี่ B A บ a n a น่ R E โลสแอปเปิรวมกันเป็นเบอร์รี่มงโกโคคนัตสตรอเบอรี่บานาน่าโลสแอปเปิ้ลหงสามเอ B bad A L animal T A กิลาฟ I N กีโกน่า T.L. Tiger, n h n a w a n ลูก็เป็น Bad Animal, Dilap Iguana, Tiger Nawan, หมู 4A, C. Carpenter, S.I. Swimming, g e Gardener, S.N. s i n g e r P.B. Painter, F.L. Farmer ลงก็เป็น Carpenter, Swimming, Gardener, s i n g e r เฮนเตอร์ฟาร์เมอร์หมู 5A N น P f พีฟ ASN SBN b i ไป MC m c d o n นัลด์ดูกันเป็นนายฟอร์ดไป m c d o n นัลดหมู6 a O ออเ s นสซัพ SEC บ T E tan P O powder L V lapis ดอกกันเป็น orange supply C V tan powder lapis M7A F flower C L color B R browser I internet A T atom T S tennis หมู M8A H E เฮติเอนอีนอร์เวีเออาร์ออสเตรเลียเคอาร์คูเวตเอ็กซีซกาอ็นโรมาเนียโอจโอมานงัตเป็นเฮตินอร์เวี์ออสเตรเลียคูเวต จีนหลอโรมาเนียโอมาน